กำลังนั่งดูค่ะ เพราะว่าลูกค้าทักมาทาง message เยอะมากนะคะ ว่าพี่คะไม่อยากเป็นรอยสิวค่ะ พี่คะอยากหน้าขาวกระจ่างใสค่ะ พี่คะอยากอยากให้ผิวดูดีกว่านี้ค่ะ หลากหลาย ดี เอ็ม นะคะหรือว่า message เข้ามาสอบถามพี่เฟิร์นนะคะเยอะมาก เกี่ยวกับหนึ่งเลยไม่อยากหน้าเหี่ยว ไม่อยากเป็นสิว ไม่อยากเป็นฝ้า ไม่อยากมีริ้วรอย และที่สำคัญไม่อยากทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูแก่ก่อนวัยแต่พี่คะหนูไม่ชอบการผลัดเซลล์ผิวเลยค่ะ หนูกลัวการผลัดเซลล์ผิว หนูไม่ถูกกับกรดผลไม้ หนูไม่ชอบ เอ เอช เอ ในการผลัดเซลล์ผิว หนูไม่อยากหน้าลอก หนูต้องไปโรงเรียน หนูต้องไปทำงาน หนูต้องแต่งหน้า ทั้งหมดทั้งมวลหนูไม่อยากให้มีอาการเหล่านี้เลยค่ะ แต่หนูไม่อยากเป็นสิว หนูไม่อยากมีรอยสิว หนูไม่อยากหน้าเหี่ยว หนูไม่อยากเป็น everything ทุกสิ่งอย่างที่หนูทักมาสอบถามนะคะ เรายินดีจะบอกเลย แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจกระบวนการการผลัดเซลล์ผิวก่อน อย่างที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์นะคะ เรามีกระบวนการการผลัดเซลล์ผิวด้วยสมุนไพรที่เป็นเวชสำอาง ดังนั้นนะคะค่อนข้างที่จะอ่อนโยนและก็ปลอดภัยมากๆ เราถึงกล้ารับรองผล ไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว ฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำ หรือว่าปัญหาสิวอุดตันต่างๆ เราต้องรู้จักกันว่าการผลัดเซลล์ผิวนี้มีข้อดีอย่างไร อันดับแรกเลยนะคะ การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจะช่วยให้ลดการเกิดสิวอุดตัน และก็ลดเลือนรอยหยาบกร้านบนใบหน้า รวมไปถึงรอยสิว รอยฝ้า จุดด่างดำหน้าหมองคล้ำ แต่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ การผลัดเซลล์ผิวจะทำให้สกินแคร์ที่เราใช้บำรุงเนี่ยซึมสู่ผิวและบำรุงฟื้นฟูผิวเราได้ดี และทำให้ผิวหน้ารูขุมขนของเราสะอาด แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆ ทีนี้นะคะย้อนกลับมาที่ผลิตภัณฑ์ของ Iris Queen Nature ซึ่งในกลุ่มการผลัดเซลล์ผิวของ Iris มีหลากหลาย เริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการการล้างหน้าเลยนะคะ จะมีสารสกัดที่เรียกว่าช่วยในการผลัดเซลล์ผิวในขณะที่เราล้างหน้าทำความสะอาด ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะเขาจะช่วยลดความมันนะคะบนใบหน้า ลดการเกิดสิว และช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ถัดมานะคะก็จะเป็นกลุ่มโทนเนอร์ อย่างวันนี้พี่เฟิร์นจะเลือกเป็นโทนเนอร์ตัวนี้ค่ะ Clarifying Toner นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เข้าไปช่วยกระบวนการการผลัดเซลล์ผิวในรูขุมขนให้สะอาด เมื่อรูขุมขนสะอาดก็จะลดการเกิดปัญหาสิวอุดตันนะคะ นอกจากนี้บางคนบอกว่าไม่อยากผลัดเซลล์ผิวแบบแรงๆ ไม่อยากหน้าลอก ไม่อยากเป็นนาคี พี่เฟิร์นแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ Bio Queen หนึ่ง Bio Queen หนึ่งนะคะจะมีสารสกัดเรียกว่าอาทิเช่นวิทาเซล ตัวนี้นะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวในขณะที่เราใช้ทาได้ในทุกๆวัน เป็นการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยน เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าผิวเราผลัดเซลล์ ก่อนที่เราจะไปสู่ผลิตภัณฑ์ของไอริสในกลุ่มการผลัดเซลล์นะคะ พี่เฟิร์นจะมาบอก trick เด็ดค่ะ แล้วลองคิดย้อนกลับไปดูนะคะ เราเห็นทารกเห็นเด็กน้อยเนี่ยเรารู้สึกว่าผิวของเขามีความเนียนนุ่มเต่งตึง และสดใสอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเด็กน้อยหรือทารกเนี่ยเขาจะมีการผลัดเซลล์ในทุกๆห้าวัน ในทุกๆห้าวันถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูแลดี มีการทาโลชั่นทาบำรุงผิวของเด็กก็จะได้รับอย่างเต็มที่ แต่เมื่อโตขึ้นในวัยของวัยรุ่น การผลัดเซลล์ก็จะเพิ่มระยะเวลาขึ้น ขยายระยะเวลาขึ้นจาก ห้า วันเป็น สิบสี่ วันหรือประมาณ สอง อาทิตย์ แล้วถ้าเกิดเป็นวัยของพี่เฟิร์นเนี่ยอย่างต่ำเลยนะคะ สาม เดือน แล้ว สาม เดือนเนี่ยไม่รู้ผลัดตรงไหนบนร่างกายของเรา เราอยากให้ผลัดแก้มดันไปผลัดหน้าผาก เราอยากให้ผลัดคางดันผลัดจมูก ซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้ ถึงต้องมีสมุนไพรที่เรียกว่าปลอดภัยและเป็นเวชสำอางอย่าง ไอริสควีนเนเจอร์ เข้ามาตอบโจทย์ในการผลัดเซลล์ผิว ที่ทำให้คุณลูกค้ารู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายแถมยังได้แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด อย่างตัวต่อไปนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวอุดตันเลยค่ะ เพราะเจ้าคนเร่งตัวนี้นะคะ จะเข้าไปช่วยดีท็อกซ์สิ่งสกปรกลดน้ำมันใต้ผิว และช่วยในเรื่องของปัญหาสิวอุดตันได้อย่างตรงจุด หรือจะเป็นผงเร่งการผลัดเซลล์บางคนทำงานตากแดดนะคะกันแดดบางทีเอาไม่อยู่ ตัวผงเร่งเนี่ยก็สามารถพอกได้ทุกวัน และยังช่วยนะคะผลัดเซลล์บริเวณผิวหน้าของเราเนี่ยได้อย่างอ่อนโยน นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าที่มีปัญหาสิวหรือฝ้า พี่เฟิร์นก็สามารถแนะนำเป็น Acne Skin นะคะ หรือว่าครีมฝ้านะคะ หรือว่าครีมสิวเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาพร้อมกับการผลัดเซลล์ไปในตัว จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ ไอริส นะคะ ตอบโจทย์ได้หลากหลายในเรื่องของกระบวนการผลัดเซลล์ เหมือนที่พี่บอก ถ้าอยากหน้าเนียนนุ่ม รอยสิวลดลง สิวไม่ตามมา ฝ้ากระจางลง ความเหี่ยวย่นไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา เหมือนหน้าพี่เฟิร์นเนี่ย พี่เฟิร์นผลัดเซลล์นะคะ อย่างน้อยเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยจะผลัดประมาณ สอง อาทิตย์ก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ทุก สิบห้า วันจะมีการลงกระบวนการการผลัดเซลล์ใช้ผลิตภัณฑ์ที่พี่เฟิร์นแนะนำมาข้างต้นเนี่ยลงเพื่อผลัดเซลล์ผิว เพื่อหนึ่งเลยให้อายุผิวของเรามีความสดใส และที่สำคัญเรื่องสิว เรื่องรอยสิวก็จะลดลง ทำให้ปัญหาที่พี่เฟิร์นเคยมีเนี่ยจบไปเลยค่ะ ด้วยสมุนไพรของไอริส ถ้าเพื่อนๆหรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากจะปรึกษาในเรื่องของปัญหาผิว และอยากเข้าใจกระบวนการผลัดเซลล์ผิวที่ถูกต้อง สามารถดูคลิปนี้และคลิปต่อๆไปของไอริสนะคะ พี่เฟิร์นจะนำมาบอกทิปเด็ดๆในทุกๆคลิปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ